โอเคนะผมหลังจากเพื่อนครูเนี่ยได้เรียนรู้จากครูจอร์จเรียบร้อยแล้วนะผมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เมนูในโปรแกรม Kinemaster เบื้องต้นแล้วนะผมสำหรับครูต้นนะครับผมก็จะ มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะผมแล้วก็การนำ ภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยเข้าไปใส่ในโปรแกรม Kinemaster กันนะผมมาเรามาดูกันนะผมเทคนิคการถ่ายภาพที่ผมรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็รวบรวมประสบการณ์ในการถ่ายภาพนะผมมาแบ่งปันให้กับเพื่อนครูกันนะครับผมมีอะไรบ้างนะผมเรามาดูกันเลยนะครับผม เทคนิคในการถ่ายภาพด้วยมือถือนะผมในที่นี้ผมจะใช้ ตัวกล้องนะผม iPhone 7 Plus นะครับผม ในที่นี้เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น Android เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมแล้วแต่ความเหมาะสมแต่ว่าอันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ พื้นฐานเนาะในการถ่ายภาพให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับผมอันแรกเนี่ยเทคนิคที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือการเปิดใช้งาน grid นะผม grid คืออะไร grid คือตัวนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะขอ ใช้ปากกานะครับผม grid ก็คือตัวนี้นะผมเห็นไหมครับช่อง ที่มันแบ่งนะครับผมที่มันแบ่งเป็น9ช่องตัวนี้เขาเรียกว่า grid นะครับผมมีประโยชน์ยังไงนะผมมีประโยชน์ในการที่เราจะ โฟกัสที่รูปนะผมสมมติว่ารูปนี้ใช่ไหมผมจะให้ดูกึ่งกลางผมก็จะเน้นเกี่ยวกับเนี่ย ตัวกึ่งกลางตัวนี้เราอาจจะแบ่งโซนนะผม1 2 3 4 5 6นะผมแล้วก็7 8 9ใช่ไหมผมจะเน้น center ก็คือตัวเลข5เนี่ยผมก็จะเน้นตัวเลข5หรือว่าถ้าเราจะถ่ายอีกมุมมองอาจจะเราจะเน้นแบบ3 6 9อะไรแล้วแต่เนาะแล้วแต่ภาพนะผมภาพบุคคลภาพอะไรนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็จะยกตัวอย่าง ถ้าเราจะถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นเนี่ยให้เพื่อนเปิดการใช้งาน grid นะครับผมมาต่อไป2นะผมเลือกโหมดการถ่ายภาพให้เป็นนะผมเลือกยังไงนะผมคือใน iPhone เนี่ยมันจะมีโหมดให้เราเลือกเนาะประมาณ4โหมดนะผมเป็นรูปภาพบุคคลแล้วก็ภาพจัตุรัสแล้วก็พาโนรามาคือ เป็นตัวอย่างรูปที่แบบว่าถ่ายแบบมุมกว้างเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูตอนท้ายนะผมแล้วก็เลือกโหมดให้เหมาะสมนะผม ช่วงไหนที่เราแบบว่าใช้เลือก ภาพแบบบุคคลสมมติว่าไปอบรมอย่างเงี้ย จะถ่ายเน้นตัวคนใช่ไหมแล้วก็มี background นิดหน่อยก็จะเน้นเกี่ยวกับโหมดของการถ่ายภาพบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับผมมาต่อไป เทคนิคที่3นะผมการปรับลดเพิ่มแสงนะผมให้เหมาะสม ก็คือตัวนี้ในตัว iPhone เนี่ยมันจะมีตัวรูปพระอาทิตย์นะผมเวลาเราไปถ่ายรูปย้อนแสงหรือแบบแสงน้อยอะไรประมาณนี้เราก็สามารถใช้ตัวนี้ปรับนะผมให้ หน้ามันขาวขึ้นให้ภาพมันชัดขึ้นได้นะผมอันนี้ก็ลองใช้ดูนะผมใน Android ก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะผม โหมดตัวนี้อาจจะเป็นโหมดพิเศษนะผมในมือถือบางรุ่นอาจจะไม่มีอันนี้เขาเรียกว่าโหมด Light นะครับผมใน iPhone มันก็จะมีก็คือโหมดตัวนี้นะผมแต่อันนี้ผมปิดไว้อยู่จริงๆมันจะต้องเป็นตัวสีเหลืองๆนะผมโหมด Light คืออะไรนะผมให้คำนิยามในตัวนี้ก่อนโหมด Light ก็คือเวลาเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยรูปมันจะซ้อนกันเพื่อนๆรู้จักรูปไฟล์ GIF ไหมครับผมไฟล์ GIF ไฟล์ GIF ก็คือไฟล์ที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้นะผมมันสามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วก็เหมือนกับเอารูปหลายๆรูปเนี่ยมาต่อกันนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือโหมด light ก็คือจะทำให้ภาพมันดู smooth มากขึ้น เราสามารถเอามาแบบรวบรวมกันแล้วทำให้แบบว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ต่อไป เทคนิคที่5นะผมเทคนิคที่ 5 ก็คือ เพื่อนๆนะผมลองใช้เขาเรียกว่า หลายมุมมองเนาะอาจจะใช้เลนส์นะผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเลนส์เยอะเนาะเลนส์แบบเลนส์วายเลนส์แบบ fisheye แบบว่ามุมมองแบบปลาอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมเอาแบบ เลนส์แบบมุมมองในกล้องที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนาะอันเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นแบบถ่ายเป็นพาโนรามาเห็นไหมครับ ก็จะถ่ายแบบว่าได้กว้างนะผม อันนี้ก็จะไปถ่ายที่ทะเลมานะผม อันนี้ก็จะถ่ายภาพเป็นบุคคลเห็นไหมครับ บุคคลก็จะเน้นตัวบุคคลจะชัดมากเลย แบบว่าสื่อถึงแบบอารมณ์ ในการที่น้องคนนี้นะผม ให้ไอติมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดจัตุรัสเป็นโหมดทั่วไปก็คือถ่ายรูปทั่วไป เราแล้วแต่ว่าเราเน้นมุมกล้องอะไร ตรงไหนนะครับผม อันนี้ก็ลองใช้เลนส์ให้มันถูกต้องเนาะ โอเคนะครับผม เทคนิคที่ 6 เทคนิคสุดท้ายก็คือ มีหลายคนเลยนะผมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยจะสามารถแบบว่า มีความสามารถในการที่จะแบบถ่ายรูปแล้วแบบว่าเอามาแต่งในแอปให้แบบว่าหน้าเด้งนะผม ขาแขนเรียวยาวนะผมตัดพุงออกอะไรนู่นนี่นั่นสามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็จะเป็นแอปนะผมเราสามารถใช้แอปแบบว่า พอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามาลงในแอปอีกทีหนึ่งเนี่ย เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่แนะนำนะครับตามนี้เลยนะผมอันนี้ก็จะมีประมาณ4แอป เลือกใช้ตัวไหนก็ได้แต่ว่าส่วนตัวครูต้นเนี่ยครูต้นไม่ได้ใช้แอปแล้วผมแบบว่า ถ่ายก็คือหน้าสดเลยแล้วก็เอาไปใช้แบบสดๆแบบนั้นเลย มันดูแบบว่า ดูมีอารมณ์มันดูขลังดีอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะผม6เทคนิคในการถ่ายภาพด้วยมือถือนะผมก็แบ่งปันให้กับเพื่อนแล้ว ส่วนต่อไปนะผมเป็น part ที่ 2 ก็คือ part ที่แบบว่า เทคนิคในการถ่ายวิดีโอบ้างเนาะด้วยมือถือนะผมมาเรามาดูกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าในโทรศัพท์ในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันจะมีทั้งโหมด ภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมภาพเคลื่อนไหวก็คือภาพวิดีโอมาเรามาดูแบบการถ่ายวิดีโอ แต่ว่า ในที่นี้นะผมครูต้นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าก็จะ พยายามเรียนรู้เนาะเทคนิคใหม่ๆอะไรมากขึ้นนะผมมาเรามาดูกันนะผมว่าเทคนิคในการ ถ่ายวิดีโอด้วยมือถือเนี่ยมีอะไรบ้างเทคนิคที่1นะผมเพื่อนๆต้องรู้จักความละเอียดในการบันทึกภาพก่อน อันนี้ก็ใน iPhone ก็จะมีแบบ 1 2 3 4นะผมแบบว่าแต่ครูต้นเลือกตัวนี้นะผมถ้ายิ่งความละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ยการที่มันจะบันทึกใน memory ในการ์ดของเราเนี่ยมันก็จะมากขึ้นมันก็จะเปลืองพื้นที่มากขึ้นเรามาดูตรงนี้นะผมแบบว่าศัพท์คำนิยามเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินแบบว่าโอ้ถ่ายรูปแบบ High Def อะไรอย่างเงี้ย High Def ก็คือ 720 นะผมพิกเซลตัวนี้นะผมดูตามตารางเลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นตารางที่เขาเปรียบเทียบมาใช่ไหมเป็นแบบว่าFull High Def นะผมอันเนี้ยก็ผมจะถ่ายแบบเป็น Full High Def นะผม ก็จะประมาณ 1080p นะผมโอเค อันนี้ก็จะรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของ การตั้งค่านะผมแบบว่าตั้งความละเอียดในการที่จะเตรียมภาพเตรียม ที่เราจะไปถ่ายวิดีโอกันแล้วนะครับผมมาเรามาดูกัน เทคนิคที่2นะผม คือถ้าแบบว่าถ้าอยากให้แบบเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอมันจะต้องมีเสียงใช่ไหมครับเสียงมันต้องคมชัดก็คือผมอยากให้ถ้าเพื่อนแบบลงทุนหน่อยอยากให้ภาพคมชัดอะไรประมาณนี้ถ้าคือง่ายๆเลยแบบว่า basic แบบหาใกล้ตัวเลยก็คือ ไปหา small talk นะผมที่มันมีไมค์ในตัวแบบนี้นะครับผมเอามาใส่แล้วก็เวลาเราอัดเสียงอะไรประมาณนี้ เสียงมันจะคมชัดมากขึ้นแต่ข้อเสียของมันก็คือสายมันไม่ได้ยาวพอไง ปกติถ้าคุณต้นแบบหาอะไรไม่ทันเนี่ยคุณต้นก็จะเอาพวกเนี่ย สาย small talk สายไอตัวหูฟังที่มันมีไมค์เนี่ยก็เอามาถ่ายวิดีโอมาอัดเสียงมันจะแบบว่าดูดเสียงมากขึ้นนะผมแบบว่ามีบางอันก็อาจจะ เขาเรียกว่าตัดเสียงรบกวนนะผมแต่ว่าที่อยากให้แนะนำก็คือตัวนี้เลยนะผมตัวนี้ เราเสียบตรงเนี้ย ที่ตูดมันนะผมที่ตูดมันแต่ว่าตัว iPhone มันจะเป็นตัว Lightning ใช่ไหมมันต้องแปลงอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่ารับสัญญาณนะผม รับสัญญาณแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ที่เอาไปติดกับเสื้อใช่ไหมสมมติว่าเราไปสัมภาษณ์ใครเนี่ยแล้วก็ไปติดที่เสื้อเขานะผมหรือว่าจะสอนเด็กสมมติว่าใครจะทำ wall PA ใช่ไหมต้องมีการอัดวิดีโออย่างเงี้ยตัวนี้นะผม ต้องแบบว่ามี item ที่แบบว่าติดไว้กับตัวแล้วนะผมสำหรับ wall PA นะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปติดกับเด็กหนึ่งตัวเอาไปติดที่ครูหนึ่งตัวเวลาอัดเสียงอัดวิดีโอมาเนี่ยภาพมันจะคมเสียงมันจะคมชัดมากเลยนะครับผมมาต่อไป3นะผมเรามารู้จักมุมกล้องกันบ้างนะผมมุมกล้องเนี่ยครูต้นก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปกับเพื่อนครูนี่แหละนะผมว่าเอ้ยจริงๆเราก็ถ่ายแต่เราไม่รู้จักชื่อไงว่าเอ้ยมุมเนี้ยเขาเรียกว่าชื่อนู้นชื่อนี้อะไรประมาณนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะผมก็จะแบ่งด้วยกันหลายมุมมองด้วยกันมุมมองแรกก็เขาเรียกว่า มุมมองระดับสายตาเวลาเราถ่ายใช่ไหมเนี่ย เพื่อนลองดูภาพอันนี้จริงๆเป็นภาพวิดีโอแต่ว่าอันนี้แคปออกมาเป็นภาพนิ่งนะผมระดับสายตาคือระดับยังไงก็คือแบบว่าถ่ายไปตรงๆเลยนะผมถ่ายไปตรงๆแบบประมาณรูปนี้เลยนะผม มุมมองที่2มุมสูงนะผมก็คือถ่ายจากมุมสูงอันนี้ก็ คือเขากำลังเล่นโยคะเนาะถ่ายจากมุมสูงขึ้นมานะผมมันก็จะทำให้ภาพแบบว่าเอ้ยดูมีมิติดูแบบว่า ดูมีความรู้สึกนะผมมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปมุมต่ำมุมต่ำก็คือยังไงนะผมพูดง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือมุมเสยนะผม สมมติว่าคนยืนอยู่ใช่ไหมสมมติว่าคนยืนอยู่เราก็นั่งถ่ายรูปแบบว่า แล้วก็เอากล้องเนี่ย ถ่ายขึ้นมาด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่ามุมเสยนะผมก็แบบว่าถ่ายจากมุมต่ำขึ้นมาอันนี้มันก็จะเป็นมิติอีกมิติหนึ่งนะครับผมต่อไป 4นะครับผม4ก็คือมุมแทนสายตาเพื่อนจะดู TikTok ใช่ไหม คงปฏิเสธไม่ได้ว่าครูไม่เคยเล่น TikTok นะหรือว่าอาจจะดู YouTube เนี่ยเขาจะมีแบบว่าพวกที่แบบว่าที่เขาไปแรลลี่เขาไปแบบว่า เอากล้อง GoPro ติดรถเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามุมแทนสายตานะผมก็คือขับรถไปด้วยแล้วก็ถ่ายธรรมชาติไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือกล้องติดรถก็เป็นมุมแทนสายตาได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ หมดหรือยังเนี่ย ต่อไปนะผมมุมข้ามไหลหรือมุมผ่านไหลอันนี้เพื่อนๆจะเห็นละครไทยใช่ไหมละครต่างประเทศละครอะไรก็ช่างเนี่ยเขาจะถ่ายแบบเขาจะใช้มุมมองแบบข้ามมุมไหลก็คือแบบถ่ายนางเอกสมมติว่าอันนี้เป็นนางเอกนะผมนางเอก MV เสร็จปุ๊บก็จะมีแบบว่าถ่ายผ่าน คนที่อยู่ข้างหน้านะผมก็ถ่ายผ่านไปแต่ ภาพที่เห็นเพื่อนๆจะเห็นรูปสีขาวเนี่ยเขาจะเบลอใช่ไหมแต่ว่าจะไปเน้นนางเอกที่ชัดมากขึ้นนะเขาเรียกว่าภาพข้ามมุมไหลนะผมแบบว่าไม่ได้ถ่ายตรงๆเลยมุมมองมันก็จะดูแบบว่าเอ้ยดูเป็นมิติดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะผมแล้วก็มุมมองสุดท้ายนะผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะผมมุมมองแบบนกนะครับผม แบบนกยังไงก็คือเพื่อนๆตอนเนี้ยพอผมเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมนึกภาพของเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนๆรู้จักโดรนไหมครับโดรน นะผมไม่ใช่โดรนตีนะโดรนที่เขาสามารถถ่ายภาพมุมสูงได้สวยๆนะครับเนี่ยเราก็ใช้ภาพมุมนี้นะผมเขาเรียกว่ามุมมองแบบนกเนี่ยถ่ายลงมาเห็นไหมมันก็จะเป็นมิติสวยงามมากนะผมถ้าใครดูวิดีโอเขาเรียกว่าวิดีโอประวัติศาสตร์ของเมืองแพร่ใช่ไหมที่เราไปปล่อยโดรนที่พระราชเฮก็จะเห็น มุมกล้องของพระราชเฮทั้งหมดนะผม ถ่ายที่มุมเมืองของ เมืองแพร่ในเมืองใช่ไหมก็จะเห็นมุมมองในเมืองหมดประมาณนี้เขาเรียกว่า มุมมองแบบนกนะครับผมประมาณนี้หมดแล้วนะผมอันนี้เราเอาไปใช้เทคนิคดูนะผม ต่อไปนะครับผม เทคนิคที่4นะครับผมเรื่องของ การใช้แสงสว่างให้เพียงพอภาพเมื่อกี้ผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแสงใช่ไหมวิดีโอก็เหมือนกันนะผมถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบมืดๆนะผมสลัวๆเนี่ยมันก็คงดูไม่ดีเนาะก็อาจจะ มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์เสริมเนาะอันนั้นผมก็ไม่รู้จักกันว่าเขาเรียกชื่ออะไรที่แบบว่าเป็นเหมือนร่มอ่ะหรือเอาไว้ด้านข้างแบบว่าทำให้มันแสงแบบทำให้หน้าแบบมีออร่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้เราก็สามารถเอามาช่วยได้นะผมแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็ใช้แอปปรับก็ได้ให้มันภาพมันชัดขึ้นนะผมอันนี้ก็ใช้แอปพลิเคชันนะผมอีกเทคนิคก็คือถ้าเราไม่มีแบบตัวอุปกรณ์เราก็ใช้แอปพลิเคชันนะปรับให้มันชัดขึ้นสว่างขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับผมประมาณนี้ ต่อไปนะผมอันนี้ก็คือ สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่านะผมที่เขาที่ใช้กันก็คือนะผมลงทุนไปซื้อเขาเรียกว่าเคสรัดมือถืออันนี้ผมก็มีส่วนตัวผมก็มีนะผมก็เวลาผมถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ผมรัดแล้วก็เอาไปถ่ายเวลาคือข้อดีของมันเนี่ยมันจะลดเกี่ยวกับเรื่องของการสั่นสะเทือนของภาพได้มากขึ้นไงภาพเราก็จะนิ่งจะแบบ ไม่ได้สั่นสะเทือน มากนะครับผมประมาณนี้ก็ลองหาซื้อมาใช้กันเนาะอุปกรณ์เสริมเนี่ย ถ้าเราจะถ่ายรูปแบบว่าให้มันถ่ายวิดีโอให้มันสวยงามเนี่ยเราก็ต้องแบบลงทุนนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับผมใครที่ทำวอล PA เนี่ยต้องมี item พวกนี้ ไว้ครอบครองแล้วแหละนะครับผมมาต่อไปนะผมตัวอย่างที่ผมถ่ายวิดีโออันนี้ผมก็ถ่ายไว้แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่ามุมมองที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันเป็นมุมมองอะไรแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นมุมมองแบบไหนเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูพร้อมกันแล้วก็ลองนึกในใจเนาะว่าตรงเนี้ยมันเป็นมุมมองแบบไหนนะผมแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยครูต้นจะมีต่อเกี่ยวกับเรื่องของการนำภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอเนี่ยไปใส่ในโปรแกรมตัว Kinemaster กันนะผมแล้วก็ก่อนที่จะตัดต่อแล้วก็ส่งให้กับ ครูแซมนะผมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆการทำวิดีโอยังไงให้มันแบบว่าหรูหราหมาเห่านะผมให้มันแบบว่า smooth ดูแบบว่าเป็นมืออาชีพมากขึ้นมาเรามาดูตัวอย่างกันก่อนก่อนที่จะ จบคลิปนี้กันนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะผมอันนี้ผมไปร้านกาแฟมาแล้วก็ผมไปถ่ายนะผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมถ่ายวิดีโอนะผม เพื่อนๆคิดว่าเป็นมุมมองแบบไหนนะผมที่6มุมมองที่ผมให้แนะนำไปเมื่อกี้นะผม เฉลยเลยนะผมก็จะเป็นมุมมองแบบสายระดับสายตานั่นเองนะครับผม